ตอนนี้ผักดองเนี่ยเขาว่าใส่สารนู่นสารนี่เราก็กลัวเหมือนกันแหละจริงๆแล้วทำกินเองได้มันก็สบายใจนะคะ พี่ปูจะดองเป็นกับกาบใบๆนะเพราะว่าบอกตรงเลยไม่ความสวยงามอาจจะไม่มีคลิปพี่ปูเพราะว่าพี่ปูไม่ชอบเขาเรียกอะไรเศษดินอะไรที่อยู่ตรงนี้นะที่สกปรกอ่ะเราก็จะพยายามเอ่อล้างทำความสะอาด ทำเองกินเองเนี่ยนะคะความสะอาดเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ขยำให้ผักเนี่ยนะคะเอ่อชอกช้ำเอ้ยไม่ใช่ค่ะให้มันสลดลงสักหน่อยนะคะแล้วก็ไปล้างน้ำซ้ำอีกที ค่อยมาเคล้าเกลือค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อโรยนะคะเกลือขยำเลยนะคะ พี่ปูเปลี่ยนกะละมังนะคะท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดว่าเวลาเราเอ่อขยำเนี่ยนะคะขยำจนน้ำสีเขียวเขาออกอย่างนี้นะคะ พี่ปูบีบน้ำนะคะจนแห้งนะคะแล้วก็มาใส่ในน้ำซาวข้าวที่พี่ปูเตรียมไว้อะค่ะ ของพี่ปูรูปร่างไม่สวยใหญ่นะเพราะว่าพี่ปูอะกินแบบเขาเรียกว่าบ้านๆนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากให้กอสวยนะพี่ปูแนะนำนะคะเวลาบีบนะคะขยำให้มันไปในทิศทางเดียวกันนะคะแต่พี่ปูอยากได้แบบเนี้ยใครอยากได้แบบไหนก็ไปทำเอานะคะนี่บอกเทคนิคเฉยๆนะคะ เป็นเศษเป็นอะไรก็พี่ปูก็ต้องไปหั่นใส่ต้มใส่แกงพี่ปูอยู่ดีหลังจากที่พี่ปูเอ่อใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวแล้วพี่ปูจะใส่ข้าวสวยลงไปหน่อยนะคะพี่ปูปั่นแล้วด้วยเพราะว่ากลัวว่าเวลาใส่เข้าไปถ้าไม่ปั่นมันจะเป็นเม็ดไม่สวยนะคะแต่ใครไม่ต้องการความสวยต้องการแค่รสชาติก็ไม่ต้องปั่นก็ได้นะคะตักข้าวสวยใส่ไปเลยมันจะทำให้เอ่อผักของเราเนี่ยเปรี้ยวไวขึ้นค่ะ เราก็จะใส่ไว้ให้ท่วมแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดพี่ปูจะปิดแล็บนะคะไม่ให้อากาศเข้าเสร็จแล้วนะคะผักกาดดองของพี่ปูนะคะหลังจากได้สามวันสีก็เริ่มเหลืองสวยงามเงี้ยนะคะความขมหายไปความเปรี้ยวก็จะมาถ้าอยากเปรี้ยวนานหน่อยนะคะก็ดองต่อนะคะ